ได้มาแล้วพี่น้องค่ะรอบนี้กะละมังนึง เนาะเดี๋ยวมาดองกันจ้า ผักเสี้ยน สวัสดีค่ะพี่น้อง ผักเสี้ยนนะคะเบิ่งเด้อ ผักเสี้ยนยาวแล้วคู่กับหัน มาเก็บผักเสี้ยนกันค่ะมาถึงผักเสี้ยนแล้วพี่น้องจ๋า มา อือหือแต่ระวังนะคะ คู่กับหันเลย อันนี้ เนเตอร์ โอ้ยตกหักตกอุ้ย <laughs> แข่งกับขี้หญ้าเลยนะคะข้างทาง เก็บผักเสี้ยนจ้า อือหือ นะคะ นี่ ยาวแล้วนะเนี่ย ยาวไวอยู่นะคะ อืม พี่น้องขา รถก็จะสอยตูด รถก็จะสอยตูด สุขใจในเล่าเห็นผักเสี้ยน ออกดอกหน่อยๆอย่างนี้กำลังงามอันนี้หญ้าตีนตุ๊กแก ก็งามนะคะ อืม โอ้ยดูความงาม ยอบอวบๆ อืมพี่น้องขา ผักเสี้ยนจ้า มาดูตรงนี้นะคะ ระวังเนเตอร์ <laughs> ระวังเนเตอร์ ผักเสี้ยนข้างทางพี่น้องขา งามๆเลย งามค่ะพี่น้องค่ะ มันยังไม่ถึงรู้สึกปีนี้ยังไม่เท่า ทุกปีนะคะแต่ว่ามันก็กำลังจะโตขึ้นเนาะ ดูพุ่มนี้นะคะ นะปีนี้ยังไม่ค่อยยาวเลยเนาะ ยังไม่เต็มที่นะคะ รู้ว่าปีที่แล้วยายจ๋าเจ็บหลายรอบ ไม่ปล่อยให้มันแก่ดอกร่วงอะ <laughs> ปีที่แล้วยายจ๋าดองสามหม้อใหญ่ๆสามครั้งนะคะแค่เก็บตรงเนี้ย เนาะ ปีนี้มันบอกค่อยงาม อ่ะปวดฉี่แล้วทีนี้ อันนี้คือเบี้ยผักเสี้ยนนะคะอ่อนๆน้อยๆเนาะมันยังไม่ทันโตเต็มที่ ดูช่อนี้พี่น้องขา อืมเป็นหย่อมๆเป็นหย่อมๆเป็นที่ๆหญ้าหุ้มหมดแล้ว กอนี้กอนี้วันนี้ก็คงจะ ได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงเนาะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เลยคลิปเก็บผักเสี้ยนยายจ๋านู่น เล็กๆข้างบนนั้นใช่หมดเลยนะคะรอให้เขาโตเนาะ